5 6 7 8 9 10ปาเป้า
อ๋อเล่นเกมเศรษฐีกัน
ปาเป้าอะไรด้าเปิดให้แม่เบนก่อนปาเป้า เดินย้อนกลับไปสามช่อง เดินถอยหลังสามช่องหนึ่งสองสามจ่ายค่าดูแลต้นไม้1,000 บาท
ใคร
นี่ยัง
<laughs> แม่เบน
ไม่ไปเสียตังค์เหรอ
ใช่
แน่แน่
เบนของเบนอะไรซื้ออะไร
อันนี้พิพิธภัณฑ์ของเตอร์ไง
สี่ หนึ่งสองสามสี่ปลาเป้าอีกแล้ว
ใครใครมาโยนลงตรงนี้บ้างไหม
ไม่มี
ไม่มี
เนาะ
ไม่มีใครอยากลงเลย
มาเล่นเร็ว
เดินทางไปพิพิธภัณฑ์ที่ใกล้ที่สุดถ้าไม่มีเจ้าของสามารถซื้อได้หากผ่านจุดเริ่มต้นรับ2,000พิพิธภัณฑ์ที่ใกล้ที่สุด
ไหนอะ ใกล้ที่สุด
คิตตี้ไม่มี
คิตตี้โอใกล้มาก
ไม่มี อยู่ข้างหลังเลยซื้อได้2,000 บาท
น้องเรด้าโยน
เลยอ่ะ
ซื้ออีกแล้วเหรอ
ซื้ออีกแล้วซื้อเลยซื้อทุกที่เลยเงินเยอะ
น้องได้โยน น้องได้โยน
เลขอะไรคะนับสิอันนี้มีเท่าไหร่นี้มีเท่าไหร่
โอเคเดินไปหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค
ไม่ได้เดียวอ่ะ
ห้า กับหกเป็น 11หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11ของใครอ่ะของใคร
11
อันนี้ของใครจ่ายเท่าไหร่
250 บาท
250เสียเงิน250อีกแล้
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์สองแห่งอะ
ว อ้าวต้องจ่ายเท่าไหร่อ่ะ
พิพิธภัณฑ์สองแห่งได้500 บาท
อียะ
คุณย่าเท่าไหร่แปดเก้า
เอามาเลย
หนึ่งสองสามสี่ของคุณย่าเก้านะห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไอ้นั่นนั่นนั่งดี
อ่ะอาวัน
ไปแม่
เจ็ด
น้องเรด้า
เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหีบสมบัติอันไหนหีบอันนี้
ๆหีบสมบัติสีชมพู
แล้ว
กลับไปที่จุดเริ่มต้นได้รับ2,000เอา
ว้า
แหม
งั้นก็ได้4,000ดิเพราะว่าเดินผ่านไม่ได้
อื
เออได้ 4,000
โอ้
ม
ยรวยเนาะ
งานได้สอง
รวยจัง
ไปได้โยนได้สอง
หนึ่งสองสี่สาม
หีบสมบัตินั่นแน่นั่นแน่
เฮ้ยเด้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  เด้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 
อ่านให้หน่อย
อ่านให้หน่อยเสียเงินหรือเปล่า
อ่านให้หน่อยค่ะอ่าน
นั่น
เลขที่ออ
ลุ้นลุ้น
ก ทำกระเป๋าเงินหายเสียเงิน1,000
นั่นไง เสียงดังไปเสียงดังไป
เอามา1,000
ให้วัน 1,000
เร็วจ่ายหนึ่งบาทพันเดียวเองโหไม่เยอะ
โอ้โหเยอะจัง
แบงค์เดียวลูกเดียว
พันเดียวเอง
ไม่เสียงดังแรงนะเบา
แปด
อย่างไหม
อย่างคะ
เสียงดังไปแล้วท่านผู้ชมก็ตกใจหมดลูก
อืม
แปดใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอุ้ยมันเดินผ่านปลาเป้าทำไมอ่ะ
อย่างไหม
ทำไมอยากอยู่ปาเป้า
สี่
อยากเสียตังค์เหรอ
หนึ่งสองสามสี่มาอยู่กันแม่
เผื่อจะได้ตังค์
ไปอยู่กับแม่แบนอีกแล้วแม่ จะเป็น
แปด
ยาสิ
อ่ะน้องเอด้าน้องเอ
เป็นลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหยุดหนึ่งตา
ด้าอ่ะ น้องเอด้าโยนน้องเอด้าโยน
ไม่ได้โยน
อาตาเลด้า
เอ้ย
ดีๆลูก
ห้าบวกสี่เป็นเก็บห้าไว้ในใจชูขึ้นมาสี่นิ้วห้าแล้ว
หกเจ็ดแปดเก้า
โอเค
อ่าโอเค
เดินเก้าอยู่ไหนของตัวเองอ่ะ
เก้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้าหีบ
เจ็ดแปดเก้าหีบ
อ่า
สมบัติ
เปิดหีบ
ได้ตังค์ 2,000 อีก
น้องได้ 2,000 ด้วย
เปิดหีบ
ได้ 2,000แล้วก็ได้เปิด
เห็นเห็น
แทนแทนแทน
ได้กำไรจากการเก็บค่าเครื่องเล่นเป็นเงิน 2,000 บาท
โอ
โอ้
ได้สองพันมา
ย
น้องไอด้าน้องได้
มามารับตังค์
โอ้ย
4,000น้องได้ 4,000
น้องเอา5,000 ไปอ่ะน้องทอนให้อาวัน
เอานี่มาเร็ว
1,000
มาเอาตังค์ก่อน
หนูได้เนี่ยนี่นะอาวันไป1,000
อืม
อะไรได้เบื่อ
หนูเอาไป5,000เนาะ
กลัวทำไมอ่ะ
เยอะไหม เยอะมากเลย
ไม่ใช่กลัวน้องลิด้าเบื่อเล่นอันนี้
หก หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
น้องไอด้าได้ตังค์ได้4,000เมื่อกี้
น้องได้เงินเยอะมากได้เยอะกว่าคนอื่นเลย
อย่าเพิ่งเบื่อเพราะเขากำลังสนุก
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไปห้องพยาบาล
โอ้ยเดี๋ยวห้องพยาบาลอยู่ไหน
นี่ ไม่ได้โยนกับไม่เป็นสองคน
คุณย่ากับอาวันป่วยทั้งคู่เลยอยู่ห้อง
ห้า ได้ห้าน้องได้เดินห้า
เรด้าเดินห้าครั้ง หนึ่งสองสามสี่ปาเป้าอีกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าปลาเป้า ลุ้นลุ้นลุ้น เสียเงินหรือเปล่า ได้รับเงินรางวัลจากการส่งชิงโชค 1,000 บาท
โอ้ย รวยเนาะคนเนี้ย รวยจังเลยเนี่ย
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอะไร
น้องลิด้าไม่อยากเล่นแล้วเนี้ย
เนาะ
ปลาเป้า
นี่ไงแม่เบนอยากจับปลาเป้านี่ไงแม่เบนจะปลาเป้า
ไม่กี่ใบใบเดียว
ใบเดียว
ไปที่ห้องพยาบาลแล้วเล่นคนเดียวสิทีนี้น้องไอ้นะ
อยู่ห้องพยาบาลทุกคนเลย
ทุกคน
ก็ถึงรอบแล้วไงต่อไปก็วันเล่นได้แล้วไง
ต่อไปวะอาวันเล่น
อ๋อ
ถึงรอบแล้วไงพักไปแล้วรอบ
เจ็ด
เอาวัน
นึง
ใช่
พับเสร็จแล้วเหรอ
พักแล้วลูกเมื่อกี้ไม่ได้
ใช่
เจ็ดหีบ
เล่น
หีบ
สมบัติ
ซื้อเครื่องเล่นใหม่จากต่างประเทศเสียเงิน3,000 อ่า
โอ้ยทำไมเสียเงิน3,000
แพ้จุย
อ่ะน้องไงด้าน
ไม่ได้โยน ได้เท่าไหร่สามบวกสี่
สามบวกสี่เป็น
ห้า
สามแล้วสี่ห้าหก
หกเจ็ด
หนึ่ง
เจ็ด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ด
พอเจ็ดตรงนี้
อ๋อเยอะเยอะ
ลงตรงนั้นน่ะระวัง
แล้วมาอะไรอ่ะ
ลงตรงนั้นน่ะระวังเสียค่าเช่า ของอาวัน
อ้าว นี่อ๋อไม่ได้เล่นเหรอ
อ๋อหยุดหยุดกันพี่เบนหยุดอันนี้แม่เล่น
ถูกต้อง
โอ้ยสี่
สี่
อยู่ไหนล่ะ
สี่แม่สีแดง
หนึ่งสองสามสี่
ทำไมไม่ห้า
รวย ทุกคนมาอยู่ตรงนี้หมดเลย
<laughs> ทำไมไม่ห้า
เราเลยได้มาแบบเล่นอันนี้แล้วอ่ะ
หนูจะไปเล่นอะไรลูก
โอเคโอเคน้องเล่นอย่างอื่นก็ได้
แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แล้ว พวกแม่แม่เล่นต่อ
ไม่เล่นเลยไม่เล่น
แปด เท่าไหร่
แปด
เจ็ด
แปด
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 อันนี้เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจ่าย
ใช่ สี่ห้า
สาม
ตังค์1,000
จ่ายตังค์อีกแล้ว
ได้ 2,000ไม่เป็นไรได้พันเดียวอ่ะ
โอเค
อาวัน
จ๋า
ของแม่ได้สาม
เปิดให้หน่อย
หนึ่งสองสามอะไรมีหีบสมบัติสีอะไร
อ่ะ
นี่ใช่ไหม
ใช่
หีบ
ได้รางวัล 5,000
5,000 บาท
โอ้
บาท
โอ้ยทำไมได้เยอะจังเลยอ่ะ
ทำไมได้เยอะจัง
ทำไมได้เยอะจัง
ก็มันเป็นดีเด่น
ได้จากอะไรอ่ะ
ดีเด่นด้วยสวน
สวนสนุกดีเด่นอ๋อไม่ได้
สนุกดีเด่น สวนสนุกดีเด่น
พยนต์
เอ้าแม่เราก็วันเด็
อ๋อใช่
ใช่
สี
สี่
่ หนึ่งสองสามสี
หนึ่งสองสามสี่
่
สองหน้า
ซื้อที่ดีกว่า
สอง
สอง
ซื้อที่ดีกว่า
หนึ่งสอง
มีของใครบ้าง
2,500 2,800
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาออน
เดี๋ยววันซื้อที่ก่อน ซื้อ22
สามนั้นไง
สะสมที่ แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไม่โยนหรอไปไหน หก
หก
เป็น
มันอ๋อเลยเอาออกแล้ว
อ๋อไม่ได้
อ่ะทำให้เป็น
ความน้ำพันนะคะ
หกครั้งเดิน
หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองสามสี่ห้าหก
อาวัน
หกจ๋า
หกเหมือนกัน
เป็นที่ไหนคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหีบหีบหีบ จัดงานประจำปีที่สวนสนุกได้กำไร2,000 2,000 กับ
โอ้โหได้อีกแล้ว
อันนี้2,000เป็น 4,000
เป็น 4,000
อาวัน
เบ้น อ่ะแม่
จ๋า
เบ้นจะโยนเองหรือให้แม่โยน
อะไรคะ
แม่ยนต์ก่อน
ปิดอีกครั้งหนึ่งสิ
แปด
อยากบอกว่า
อหย่างวะอหย่างวะ
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ต่อไปเป็นแม่ หก โยนของใครนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีของใครบ้าง
หนึ่ง <laughs> เสียว ไม่มีค่ะ ถ้าแม่ตกอันเนี้ยเนี่ยของหนู
เหรอ
แปด
ไม่ติดกันอาวัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพักหนึ่งตาฮะ
ของแม่เบ้น ห้า
ตอนนี้มา
ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมีใครซื้อไปยัง
เหมือนจะซื้อป่ะอ๋อยังจะซื้อเปล่า
ซื้อ 2,000
หนึ่งสองสามสี่แม่ผ่านแล้ว
แต่แม่ก็ความหลอกอ่ะ
ซื้อ2,000
อะไรต้องทำไหน
นี่เอาต้องแกะออกมาก่อน
อะไรต้องทำใหม่นะต้องเปิดให้หนูใหม่อ่ะ
ซื้อพิพิธซื้อพิพิธ2,000
ได้อ่ะ เบอร์อะไร
พิพิธสัตว์น้ำเบอร์18
แมวมันจะคว่ำจะ
18 2,000 บาท
นี่ไง นั่นไง
ได้ยัง
นี่ต้องเอามานี่หรือมานู่น
เอาไปนู่นเอาไปที่แบงก์
เบอร์10
ทำมัน จริง
อ่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
วางลง
ได้โฉนดแล้ว
แต่แม่ยังไม่มีอะไรได้ซื้อ
8
มีสองโฉนด
เอาหยุดหนึ่งตา
อ๋อ เอาให้เบ้นนี่หว่า
เหลือตังค์แค่เนี้ย
ไม่ยอม
เหลือตังค์แค่เนี้ย
ดูดิว่าใครจะชนะ
แต่เขามีที่เยอะนะ
นะ
ที่เยอะมากเลย
ก็ขายได้ สาม หนึ่งสองสาม
อ๋อมีจำนองที่ดินถ้าไม่มีตังค์
ใช่มันมีจำนองที่ดิน
หก
หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ปาเป้าคุณย่าปาเป้า เดินทางไปข้างหน้าสามช่อง
หยุดพักหนึ่งตา หนึ่งสองสาม
ฮ่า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  เล่นคนเดียวเลย
ใคร
หกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ปาเป้า ยาวจัง
ปิดให้หนู
หยุดพักหนึ่งตาอีกแล้วทอยลูกเต๋าถ้าได้แต้มรวมเป็นเลขคู่อ๋อ
แม่ย่า บิดไปเปิดทำไมอะลูก
ถ้าทอยลูกเต๋าได้แต้มรวม เป็นเลขคู่ให้หยุดหนึ่งตาถ้าได้เลขคี่ให้ไปที่จุดเริ่มต้นแล้วได้เงิน2,000
เออกดเข้าไป แบบนี้ได้หรือเปล่าเออดึงเข้าไป อ่า
อ่ะ
ดึงเข้าไปให้สนิทอ่า
เอาละ จะได้คู่หรือจะได้ขี้สี
คู่
่
มาเดี๋ยวคุณย่าทำให้
เย้ ไปที่จุดเริ่มต้นได้เงิน2,000
มันแน่น
สุดยอดสุดยอด
แล้วแม่ล่ะเอาพักนะจ๊ะ
พักหนึ่งตาคุณแม่คุณ
โอ้ยอีกแล้วเสียจริงๆเลย
เก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า บ้านผีสิง บ้านผีสิงเท่าไหร่อ่ะ2,000
โอ้ย
2,000
หนูดึงข้างบนสิลูกหนูดึงตรงหูดำๆน่ะหนูดึงเชือกตรงหูดำๆดึงขึ้นมา
ซื้อบ้านผีสิงดีกว่า
ตรงนู้นตรงที่จับมืออ่ะ ดึงเชือกขึ้นมาเออจับเชือกดึงตรงมือ อ่ามันมีเชือกอยู่ตรงนั้นไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเชือกมันติด
มาคุณย่าจะบอกเนี่ยหนูดึงตรงนี้เนี่ยหนูจับตรงนี้แล้วหนูก็ดึงอ้าวมัน
นั่น
มันติด
พันนี่
มันติดล้อ
มันติด
ไหนเว้นทำให้เว้นทำให้
เฮ้ย แมวหนูทำไมตลอดจะสิ
อะไรจังซี่
หล่นละสิเห็นไหม
โทรศัพท์แมวว่า
โทรศัพท์แมว
หนู เพิ่งจะตั้งให้ใหม่อ่ะ
ก็มันติดอะก็ต้องทำอย่างนี้แหละก็มันทำไม่ได้ไง
และทีนี้
เพราะเวลาหนูดึงหนูต้องดึงเชือกให้ตึงก่อน
อืม
หนูอย่าเอาเชือกมาไว้ข้างล่างใต้
ใช
ต้องหาอะไรมา
่
นี่สิ
เกี่ยวมัน เพราะว่ามันมัดเลย
มาเดี๋ยวว่าลองหมุนลองหมุนล้อไปเรื่อยๆได้ไหม
อืม
ไม่ได้นี่ไง
มันติดเลยใช่ไหม
เออมันเป็นเกียร์หวานละ
อืม
ไปไหนคะ
มันไม่มียาวกว่านี้นะ
ภาษาทำอะไร ได้ไหม ดันเข้าไปอย่าดึงเอาไส้ดึงเดี๋ยวไส้หัก
อุ้ยหักไหม
ไม่
หน้าเขายิ่งเป็นห่วงโทรศัพท์แมวเขาอยู่ ดึงขึ้นหน่อยมือ เล็กเหลือเกิน